สนับสนุนโดย น้ำซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทอง แซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
สวัสดีครับคุณผู้ชมรับชมทันข่าว สิบนาฬิกากับผมวรัญชัยชูประเสริฐสุขกันสักครู่ครับผู้บัญชาการทหารสูงสุดและคณะเยี่ยมกำลังพลบาดเจ็บจากการปฏิบัติราชการสนามชายแดนไทยกัมพูชา พลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดพร้อมด้วยคณะผู้บังคับการ ขออภัยครับพร้อมด้วยคณะผู้บังคับบัญชากองบัญชาการกองทัพไทยและคุณปัญญาดาหนุนภักดีนายกสมาคมแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทยได้เดินทางเข้าเยี่ยมให้กำลังใจกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติราชการสนามบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าโดยได้เข้าเยี่ยมและพูดคุยสอบถามอาการบาดเจ็บจากกำลังพลที่พักรักษาตัวจำนวนสี่นายได้แก่อาสาสมัครทหารพรานสิทธิเดชสวัสดิ์สูงเนินสิบโทต้านศรีใสร้อยตรีเกียรติวงศ์สถาวรและสิบเอกธนศักดิ์มาลานอกจากนี้ครับยังได้เข้าพบปะพูดคุยและสอบถามถึงอาการบาดเจ็บและมอบของขวัญบำรุงให้แก่กำลังพลอีกเก้านายได้แก่พลทหารรัชชานนท์ไกยฝ่ายพลทหารธนพัฒน์หุยวันสิบเอกสุภชัยสุภาพจ่าสิบเอกธานีพาหาพลทหารวีรทัศน์สุขประเสริฐจ่าสิบเอกพิชิตชัยบุญชูล่าร้อยตรีธนาวุฒิเวชสงเคราะห์พลทหารศักดิ์สิทธิ์แท่งทองและสิบเอกธีรพลเพียงขันทีทั้งนี้เพื่อเป็นการให้กำลังใจแก่ทหารหาญผู้บาดเจ็บและครอบครัวขอบใจทุกความเสียสละของเหล่าทหารกล้าที่ทุ่มเทชีวิตเพื่อพิทักษ์อธิปไตยของชาติ ขณะที่ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยสำนักงานพัฒนาภาคสองหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วพร้อมรถกู้ภัยอเนกประสงค์และเรือท้องแบนพร้อมเครื่องยนต์ติดท้ายร่วมลงพื้นที่กับผู้นำชุมชนตำบลสามพร้าวเพื่อให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบปัญหาน้ำท่วมขังจากฝนตกหนักสะสมในเขตบ้านหนองลีหูตำบลสามพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีซึ่งมีประชาชนกว่าสิบห้าหมู่บ้านได้รับผลกระทบอย่างหนักโดยทางหน่วยได้เร่งช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในการเคลื่อนย้ายสิ่งของมีค่าขึ้นที่ขึ้นสู่ที่สูงพร้อมทั้งจัดเรือท้องแบนอำนวยความสะดวกในการสัญจรไปมาในพื้นที่ที่มีน้ำท่วมขึ้นสูงนอกจากนี้ครับยังได้ร่วมกับผู้นำชุมชนลงพื้นที่สำรวจความเสียหายและความต้องการของประชาชนเพื่อเตรียมการช่วยเหลืออย่างเต็มเร่งด่วน กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.เปิดเผยว่าจากกรณีเหตุสู้รบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาส่งผลให้พี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบเป็นจำนวนมากรวมถึงทรัพย์สินที่อยู่อาศัยพื้นที่ทางการเกษตรและสิ่งสาธารณประโยชน์ได้รับความเสียหายจำนวนมากโดยคณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้จ่ายเงินเยียวยาผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวรายละ แปด ล้านบาทซึ่งจากเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ครับมีผู้เสียชีวิตรวมทั้งสิ้น ยี่สิบสอง รายได้แก่จังหวัดศรีสะเกษ เก้า ราย สุรินทร์ เก้า ราย และอุบลราชธานีอีก สี่ ราย โดยปัจจุบันกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็ได้จ่ายเงินเยียวยาให้ทายาทผู้เสียชีวิตไปแล้วทั้งสิ้น สิบ ราย แยกเป็นจังหวัดศรีสะเกษ แปด ราย และจังหวัดสุรินทร์ สอง ราย รวมเป็นเงินทั้งหมด แปดหมื่น ล้านบาทในส่วนของการช่วยเหลือความเสียหายบ้านเรือนประชาชน สถานที่ราชการ สถานที่เอกชน ปศุสัตว์ ประมง พืช และสิ่งสาธารณประโยชน์ที่ได้รับผลกระทบ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ก็ได้ดำเนินการสำรวจความเสียหายในเบื้องต้นแล้วครับ รวมทั้งสิ้น แปดร้อยแปดสิบแปด หลัง รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สิบแปดล้านสี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด บาท
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
อื้อหือ ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพ เส้นต้องเหนียว นุ่มอร่อย ฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพ เนื้อต้องไม่แข็งไป ไม่นิ่มไป กินแล้วอร่อยติดใจ โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ็ง
รับชมทันข่าวอีกครั้ง สิบเอ็ดนาฬิกา สวัสดีครับ